ครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาป่าเก่า ที่เคยขุดไม้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ตามหาตะโก อันนี้ก็พอได้อยู่ครับไซส์เล็กไซส์เล็กจิ๋วๆแต่ยังไม่โดนใจ หลุมเก่าหลุมแก่ผมเคยขุดไว้ โอ้หนึ่งหลุมสองหลุม เป็นยี่สิบสามสิบหลุมครับนี่หลุมใหญ่ <laughs> ตัวนี้ต้นใหญ่ ใหญ่อลังการมากครับตัวนี้ตะโก ขายไปแล้วครับ โน้นเยอะแยะครับขุดตะพึดตะพือครับป่านี่ ครับรกมากเลยครับเดินต้องแหงนดูข้างบน รก ป่าแต่นี้เป็นป่าน้ำท่วมครับ ตะโกมันอุดมสมบูรณ์ เมื่อกี้ไปเจอช้างเผือกในลงต้นหนึ่ง ว่าจะขุดก็โอ้หมดแรงแล้วครับ ไปเดินขุดไม่เท่าไหร่ครับเดินหาครับ นี่ เห็นนี้แล้วครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาขุดครับ โอ้โหจะไปทางไหนดีเนี่ย จะไปทางไหนดีนี่เออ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 โอ้โห ทางตอนนี้เดินจนผุหมดแล้ว <laughs> ดูขวดขวดน้ำกินสมัยสี่ห้าปีที่แล้ว <laughs> ยังอยู่ โอ้ตายตายตาย โอ้โอ้เครือติดหัว เมื่อกี้แต่งไว้ต้นหนึ่ง ไม่รู้อยู่ตรงไหน ถอยหน้าถอยหลัง ลุกครับ ลุกมากเลย ครับก็จะเจอช้างเผือกสักต้น ต้องคุยต้องเขี่ยต้อง โอ้โห บอนไซบางที ถ้าคนมองไม่เป็นก็ไม่รู้หรอกว่าจะแต่งทรงไหน อย่างต้นนี้ก็พอได้ครับ โอ้ยติดเครือ ถอยหน้าถอยหลังก่อน โอ้โหเครือ โอ้โหนี่หลุมตะพื้ตะพือสมัย หลายปีผมขุดนี่ มันจะหลุมใหญ่ๆทั้งนั้น ก่อนขุด หวาดไม่ไหวครับเดี๋ยวนี้พักหลังไม่ค่อยมีเวลาขุดครับ ทำแต่งาน โอ้ อันนี้พวกเราที่เราตัดแต่งไว้อย่างดีไอ้พวกตัดทำฐานมาตัด มุ่นเมกเตแหลก ต้นนี้ ถ้าเป็นไม้ต้นเดียวนะ แต่งง่ายครับถ้าเป็นไม้กอ บางที ก็หามุมมองยากมันสองลำ เมื่อกี้ผมแต่งไว้ตรงไหน สวยครับเป็นซูโม่ พาไปชมครับนี่ครับ ซูโม่ โอ้โหอันนั้นผมแต่งไว้ ลากรอบเลยครับป่านี่มันดีครับ ถ้ามองหน้าไม้ก็ เดี๋ยวเลี้ยงให้กับมีใหญ่ครับเท่าแขนเอานี้ออกครับ เอี้ยวอันนี้เป็นกิ่งซ้าย อันนี้เป็นกิ่งหลัง ไม่ใหญ่ครับเดี๋ยวบางทีพวกตัดทำฐานชอบมาตัดตรงนี้ครับ เอาเลี้ยงที่บ้านดีกว่าลากรอบเลยครับ แต่วันนี้เหนื่อยแล้วครับไม่ไหว โอเคครับ ต้องกลับก่อนนะครับไปซื้อของที่ตลาดด้วย พาไปครับตามมาครับเพื่อนๆโอ้โห ใจไม่รักมาไม่ได้นะ โอ้โหหนาม นี่ไปทางไหนเนี่ยโอ้โห เครือ <laughs> โอ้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  หนาม น้ำเกาะ ไม่ไหวละ หาทางออกไม่เจอ จะพาไปดูช้างเผือก ผมหลงป่าแล้วครับไปทางไหนดี รกมากเลย ไหนดี โอ้โหมีแต่หลุมเก่าๆเนี่ยขุดตะพื้ตะพือครับสามสี่หลุมนี่ มีแต่หลุมใหญ่ๆ ไหนแล้วครับ โอ้โห ผมหลงนะครับผมเอาจอบทิ้งไว้ไหน เมื่อกี้นี่ เดี๋ยว หาพิกัดก่อน โอเคครับผมสวัสดีครับหาจอบก่อนครับหาจอบไม่เห็นเลย